ก็สวัสดีตอนสายแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าช่องหลายวันนะครับเพราะว่าโอ้ติดงานอยู่ครับงานเยอะนะครับทั้งงานในของตัวเราเอง แล้วก็งานนอกโอ้เพิ่งตื่นนอนมา ดูครับงานซ่อมเพียบเลยนะครับ ก็มัวแต่ซ่อมนะครับ นู่น ยังกองค้างอยู่ มัวแต่ซ่อมก็ นี่ โอ้สกปรกมากเลย ก็มัวแต่ซ่อมก็ ลูกเป็ดหาย งานมันเยอะนะครับก็ ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันแล้วก็ มีเวลาแค่ลุกไปให้อาหารไก่แค่นั้นเองนะครับ มีเวลาแค่ลุกไปให้อาหารไก่นะครับ คือลูกค้ารีบนะครับ ช่วงนี้ด้วยแล้วก็ติดงานข้างนอกด้วยนะครับ นี่ เสียตั้งแต่ ถอดตั้งแต่นี่ครับยาวมานู่นเลยนะครับ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ่ย อันนี้ก็ เครื่องสับหญ้าก็พังมานั้นโอ้ไม่ได้พังหรอกก็คือมันมีปัญหามันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันไม่ติดแต่ตอนนี้ซ่อมได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ซ่อมได้แล้ว มันเป็นที่สวิตช์นะครับสวิตช์ หาที่เสียจนกว่าจะเจอ ต้องมาแต่งใหม่ด้วยเนี่ยครับต้องมาแต่งใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับ เครื่องสับหญ้าต้องใส่แมสด้วย <laughs> โอ้เสียดายลูกเป็ดมากเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาให้อาหารไก่อีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปให้อาหารไก่ก่อน โอ้ยังเบลออยู่เลยนะครับ ช่วงนี้ที่ทำงานก็อาจจะสกปรกหน่อยนะครับดูสิ โอ้โห แทบไม่มีที่เดินเข้านะครับทั้งเครื่องดนตรีก็ต้องซ่อมโอ้ย นี่ครับงานเยอะ เอาไปยังไงอะ จะเดินเข้ามาทำงานแทบไม่ได้ครับ เอาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ก่อน อันนี้ก็ ต้องมาซ่อมอีก วันนี้มาซ่อมจานดาวเทียมนะครับ <coughs> ก็นี่ดูก็ให้อาหารไก่นี่ เลี้ยงไก่เล็กๆน้อยๆนะครับให้ปลายข้าว ผมเองก็เพิ่งให้มาเมื่อกี้นะครับ ก็มาซ่อมก่อนแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านเขา ซื้อของมาผิด <laughs> ซื้อของมาผิดนะครับ นี่เลี้ยงไก่บ้านๆก็เนี่ยเลี้ยงเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ให้กินปลายข้าว แค่นั้นเองนะครับโอ้มีข้าวเปลือกด้วยนะครับ ให้กินข้าวเปลือกกับปลายข้าวนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ดูหน่อยนึงนะครับ เย็นแล้วครับ เลี้ยงไม่เยอะแบบนี้ก็ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวลูกไก่สวยๆนะ ไปครับเดี๋ยวไป ดูจานก่อนครับ ตรงนี้ก็มีไก่ ได้ยัง ได้ยัง ได้นี่ครับต้องไปซื้อของมาใหม่นี่จานต้องอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องขึ้นตรงนี้อีกครับ เดี๋ยวไปดูข้างในก่อน โอ้งานนี้ไม่หมูซะแล้วเจ้าของบ้านเขาย้ายดาวเทียมมาเองนะครับแล้วไม่รู้เขาทำอะไรด้วยนะครับ แล้วจานรู้สึกว่าจะเสียศูนย์นิดหน่อยนะครับ จะค่ำแล้วเนี่ย โอ้ไม่ทันแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็ ต้องเอาจาน โอ้แบกจานขี่มอไซค์มา <laughs> ขี่ RC มานะครับนี่ครับ ต้องเอามาเช็คที่บ้านนะครับเพราะเช็คบนหลังคาร้อนมากนะครับเพราะว่า มันไม่ได้แล้วไม่ได้สักทีอะครับ ผมนึกตอนแรกนึกว่าหัวขาดนะครับแต่ตอนนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่า เจ้าของเขาเนี่ยเจ้าของบ้านนะครับเขาย้ายเองนะครับเขาย้ายจานเองนะครับ นี้ได้แล้วครับ คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาย้ายจานเองนะครับแล้วก็เขาไปหมุนน็อตยังไงไม่รู้ครับมันเสียศูนย์นะครับแล้วก็ หัวมันขยับนะครับ เราเองก็หาตั้งนานนะครับ นี่ครับเห็นจุดไหมครับ จุด ทั้งสองจุดนะครับก็ตั้ง ไม่ได้นะครับก็คือเราต้อง มาร์คที่240นะครับตรงนี้240นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้เป็น40นะครับ ดึงลงมานะครับแล้วก็กากบาทแบบนี้นะครับมันจะได้ ศูนย์จะอยู่ตรงกลางที่เรา mark นะครับ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไปตั้งจานมันจะง่ายหน่อย ถ้าตั้งหัวไม่ถูกนะครับตั้งไงหัวเนี่ยหัวจานดำนี่ไม่ถูก คือ เหวี่ยงหาสัญญาณยังไงก็ยากนะครับ อันนี้ตั้งได้แล้วก็โอเคแล้วนะครับแป๊บเดียวได้แล้ว โอ้ทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับไม่ได้โอเคตอนนี้ได้แล้วนะครับ สัญญาณความแรงด้านบน76นะครับ ด้านล่าง55ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าจานเนี่ยผมใช้ขาธรรมดาขาไอ้ นั่นขาแบบนั้น <laughs> เรามามัดนะครับเพราะว่ามันต้องเช็คจานนะครับผมนึกว่าจานมันหัวมันเสียนะครับตอนแรกนะมันตั้งไม่ได้แต่พอเอาลงมาข้างล่างแล้วเช็คดูดีๆก็ เขา ตำแหน่งหัวมันไม่ได้นะครับพอ เอามาทำตำแหน่งใหม่ก็ ง่ายนะครับอ่ะโอเคได้แล้วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามองเห็นกี่ช่องครับ445 ช่องโอ้เยอะแยะดูยังไงหมดเนี่ย <laughs> เอาครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็เหลือแต่ไปติดตั้ง ที่บ้านนะครับเจ้าของบ้านนะครับแต่ก็ ห่างจากบ้านผมประมาณ กิโลนึงนะครับประมาณนั้นประมาณกิโลนะครับ โอ้แบกจานมาเป็นกิโล คนข้างๆนี่มองเต็มครับขี่มอไซค์ <laughs> เดี๋ยว แบกขี่มอไซค์นี่มา <laughs> เอาครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปติดตั้งที่บ้านเขานะครับ ต้องแบกไปอีก โอเคครับเสร็จแล้วโอ้ นี่ถ้าเขาไม่ย้ายหัวไม่ตั้งหัวผิดนี่เมื่อวานเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเนี่ยครับ นี่ต้องเอาจอมาด้วย สัญญาณความแรงโอเคแล้วครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปหาดูไก่ <laughs> ไหนๆมาแล้วก็ไปดูไก่ชาวบ้านนิดนึงนะครับ อ๋อนี่ อันนี้เหมือนใหญ่ป่ะนี่ <laughs> นี่ครับอากาศร้อนนะครับไก่ต้องมาซุกอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่ บาท นี่ อื่นก็เลี้ยงแต่มันเสาะแหละ นี่น้ำก็ใส่กระปุกไว้แบบนี้โอ้พ่อพันธุ์สวยจัง นี่ พ่อพันธุ์สวยนะเนี่ย นี่ล่ะ วันนี้ก็สวย ไก่บ้านเรานะครับ พันธุ์ไก่บ้าน โอ้แดดร้อนๆมาเดินดูไก่ครับ เมื่อเลี้ยงไก่นะครับผักก็ต้องล้อมนะครับนี่ผักเราเนี่ยที่ปลูกไว้ไม่งั้นหมดเกลี้ยง ตอนแรกนึกว่าล้อมเล้าไก่ งานนี้โอ้2 วัน กว่าจะเสร็จ ดาวเทียมนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จแล้วก็มาดูไก่นิดนึงนะครับนี่ครับเลี้ยงปล่อยแบบนี้เลยนะครับบ้านละเล็กละน้อยนะครับเลี้ยงกัน กำลังหาว่าเล้าไก่อยู่ตรงไหนนะครับ นู่นอยู่ในป่าครับเล้าไก่ สูงมากเล้าไก่เขา นี่ แต่ไก่คงไม่อยู่ตรงนี้หรอกครับ ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน โอ้มีเลี้ยงปลาด้วย เดี๋ยวไปดูครับปลาอะไร อ๋อเขาเลี้ยงปลาดุกครับ นี่ ตรงนี้ หมดไปแล้ว โอ้บรรยากาศครับ ชวนสยิวครับ นี่ ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศชวนสยิวนี่ถ้าค่ำๆมานี่ไม่กล้าเดินนะครับนี่ <laughs> แต่เลี้ยงแบบนี้ก็เลี้ยงไก่ในที่แบบนี้ก็อันตรายมากๆนะครับเพราะว่า มันมีพวกจ้องจะกินลูกไก่เยอะนะครับ พวกนกเอย สัตว์ต่างๆนะครับเพราะมันเป็นป่า เอาครับไปแล้วครับ นี่ มะม่วงน้ำดอกไม้ เดี๋ยวขออันหนึ่ง ขอลูกหนึ่ง เอาลูกเล็ก นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยที่ขึ้นจานนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านล่าง ก็เลี้ยงปลาดุก ส่วนเรา ก็ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านนะครับ เดินอยู่ในสวนมะม่วง เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเองก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ โดยการมาซ่อมดาวเทียมแล้วก็ดูไก่เข้าไปทั่ว <laughs> ไหนๆมาแล้วเราก็ไม่ต้องเสียเที่ยวเนาะเอาละไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับเจ้าของดาวเทียมมาจ่ายตังค์